ตรงข้ามกับร้านทางเข้าไอ้คอกม้าไม่แดกนะตอนนี้ กูขาดสติกลับบ้านเลยแหละ
ดูเราขึ้นมาบนเขา
ไม่ได้แดกกูหรอก
ยังสุดเลย มาตกปลานะครับ โอ้โหดูไม้อยู่ข้างล่างนะ ขึ้นอย่างสูงครับเนี่ย10-20 เมตรได้นะ
พากันมาลำบากทำไม
ขึ้นเขาอย่างสูงครับปีนเขา
นอนอยู่ห้องดีๆไม่ชอบ
ออกกำลังกายออกกำลังกาย ขึ้นเขาก็สูงมากเลย ดูครับมา
ขุดตุนดีกว่า
ดีแล้วขึ้นสูงแล้วเรา
เหนื่อย บอกเหนื่อย ปูนอ่าง ขึ้นมาทำไม
ดูสูง
โคตรสูง
อย่างสูง อย่างสูงแล้ว
ถ้าเกิดเมาตกเขาตายแล้วนะเนี่ย มาจบเก็บตังค์เราเนี่ยแล้วนะ
เออดับด้วยนะ
เราจะเข้าไปหาซื้อของร้านมือสองหรือว่าร้านก็ไปไม่ได้ ตำรวจร้ายเหลือเกิน
เดี๋ยว ขึ้นเขามาตกปลาสูงเหลือเกิน
มาตกปลาหรือมาปีนเขา แล้วจะลงตรงไหนได้เนี่ย
ดูแล้วทาง
อ้าวทำไมวะ
ดูครับทางลงครับ ดูนะครับทางลง ชันนะครับ
ลงไปเลยไหมสไลเดอร์ลงไปไหม
เออสไลด์ลงมาเลย นักตกปลาครับดูผจญภัยบนภูเขาก่อน
ไม่ลบหรอกโว้ยไม่ลบหรอกแต่ลบ
เขา
มาแล้วครับถึงไม้ แล้วครับ
จับแม่งเลย ตีไงล่ะ สูงเหลือเกิน ตรงข้ามกับร้านทางเข้าไอ้คอกม้า